ใครไม่ถูกหวยเราไปทำบุญกันดีกว่าค่ะวันนี้นะคะเป็นทางออกที่ดีไปโน่นเลยค่ะลำปาง
อืมครับเออครับที่ไหนอะฮะ? ลำปางอ๋อ
พูดถึงลำปางคุณนึกถึงอะไรคะ
ครับ <chuckles> นึกถึงรถม้าครับ
อุ้ยรถม้า ตอนนี้เหงาเลยค่ะนักท่องเที่ยวไม่ไปไปดูว่าใครขี่ม้ากันบ้างค่ะ
<laughs> เออ เออ
ทางด้านนายกสมาคมรถม้า คุณอัครินทร์บอกว่าต้องจัดงานซะหน่อยแล้วเพราะว่าวันนี้คือวันครบรอบร้อยหกปี
อืม เออ
ของประวัติศาสตร์รถม้าค่ะ
อ้อครับ
เป็นรถไฟรถม้า เพราะฉะนั้นนิมนต์พระมานั่งรถม้าแล้วตักบาตรกันแบบนี้อุ้ยบรรยากาศน่ารักมากนะคะ
อืม เออครับ
ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่เมืองของล้านนาเขาด้วยก็ต้องทำบุญกันหน่อยค่ะ
เออ
แล้วก็รำลึกถึงว่าเป็นวันประวัติศาสตร์รถไฟรถม้าครบรอบร้อยหกปี
เออครับ
ท่องเที่ยวแบบนี้ลดโลกร้อนด้วยนะคะ
อืม
ไม่มีควันพิษ
เออครับ
ไม่มีมลภาวะอะไรเลย และทำจิตใจให้สะอาด
เออ
ผุดผ่องเหมือนกับบรรยากาศค่ะนี่ทำบุญอุ้ยไปกันห้ลายรูปมากเลยนะคะพระนิมนต์มาเก้ารูปค่ะ
อืม ครับ โอ สวยจังเลย
ขึ้นรถมาให้หมดเลย
อืม
แล้วก็วนรอบเมืองค่ะบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง
อื ม
พี่น้องประชาชนก็อู้อิ่มบุญกันค่ะ จิตใจผุดผ่องผ่องแผ้ว
อา
ก็มาตักบาตรกันนี่
อื มครับ
บรรยากาศสวยงามค่ะ ถามว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานี่อยู่กันอย่างไรนะคะชาวรถม้าต่างๆ
เออ อา
ท่านนายกเทศมนตรีลำปาง ท่านนายกสมาคมรถม้าก็บอกว่าเอาจริงๆ
อืม
ช่วงนี้ลำบากหน่อยค่ะ
เออ
เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมานานแล้วก็อยากให้ประชาชนทั่วไปลองมาเที่ยวลำปางกันนะคะ
เออ ครับ อา
อย่าหลงอย่าลืมลำปางไป
ครับ
หยุดยาวลองมาใช้บริการขึ้นรถม้ามาเที่ยวหาชาวลำปางบ้าง
นะ โอ้ครับ
ชาวลำปางคิดถึงค่ะ
เออ ครับ อา คิดถึงแล้วก็ไปขี่ม้าด้วย
อืม
แล้วก็ไป่
ใช
หาภาชนะ ก็คือว่า
ชามกาไก่
ถ้วยกาไก่ชามกาไก่ด้วยนะ
อ่า
ต้นกำเนิดอยู่ตรงนั้นแหละครับอ้าว
ค่ะอยากรวยอะคุณสุวิทย์
<laughs> โอ้อยากรวยนะครับทำบุญเยอะ
คุณเจ็บช้ำมาเยอะมาก
ๆ เดี๋ยวก็รวยเองเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าอยากรวยนะครับ เดี๋ยวไป เผื่อไปขี่ม้าที่จังหวัดลำปางด้วย เอออาจจะโชคดีก็ได้นะครับ
ค่ะ
ไปตักบาตรด้วยอะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง